なんでオイラが捕まらなきゃいけないんだ。
海賊戦隊ってのは名ばかりだと思ってたけど、本物の海賊に落ちぶれてたとはな。
落ちぶれたわけないだろ。
でも敵と手を組んで俺たちと一戦交えたのは事実だろ。
それはなんでみんながそうしたのかオイラもわかんないんだ。オイラたちはザンギャックの本星に戦いに行って、一度はあいつらを壊滅させたんだよ。でもそこに現れたのがザンギャックの新司令官バッカスギルだった。あいつらはバグラスとかいう連中と手を組んですごく強くなった上にゴーカイガレオンを破壊したんだ。それでオイラとガイだけは地球に戻ってきたんだよ。
ところで幻のレンジャーキーってのは何だ？
ああ、5つ集めたものには宇宙で一番巨大な力が宿るっていう伝説の鍵のことなんだ。
宇宙で一番巨大な力。
そんなもんがエンターのやつの手に渡ったらやべえことになるな。
その幻のレンジャーキーってのを追えば、ヨーコちゃんやゴリ崎の場所にたどり着けそうだね。
と言ってもどこにいるかわからないんじゃな。
陽子たちを早く助けなきゃ。
すいません、巻物を届けに来た方が面会を希望されてます。
巻物？
ทำไมต้องจับฉันมาทำแบบนี้ด้วยอ่ะ
เข้าใจอยู่หรอกนะเพราะเป็นพวกขบวนการโจรสลัดเนี่ย แต่นึกไม่ถึงว่าจะกลายเป็นโจรสลัดชั้นต่ำไปซะแล้วนะเนี่ย
ไม่ใช่โจรสลัดชั้นต่ำสักหน่อย
แต่ว่า ร่วมมือกับพวกศัตรูและโจมตีพวกฉันจนย่ำแย่ไปแบบนี้มันไม่จริงหรือไง
คือเรื่องนั้น ทำไมทุกคนถึงทำแบบนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พวกฉันน่ะตามไปต่อสู้กับพวกแซงกากที่ดาวของมันแล้วก็ทำลายพวกมันจนราบคาบไปแล้วครั้งหนึ่งด้วย แต่ว่าอยู่ๆคนที่ปรากฏตัวออกมาก็คือผู้บัญชาการคนใหม่ของแซงกากบัคคัสกิลนั่นเอง แล้วพวกนั้นมันร่วมมือกับพวกที่ชื่อว่าบาคลัสและแข็งแกร่งขึ้นมากมายหลายเท่าแถมโกไคเกเลียนยังถูกทำลายลงอีกด้วย หลังจากนั้นก็มีแต่ฉันกับไกที่ได้กลับมายังโลกนี้ยังไงล่ะ
ว่าแต่ว่าเรนเจอร์คีในตำนานมันคืออะไร
อ๋อคนที่เก็บสะสมได้ครบ5 ดอกนะเห็นว่าจะได้พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอวกาศเป็นกุญแจแห่งตำนานเลยก็ว่าได้นะ
พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอวกาศเหรอ
ของแบบนั้นน่ะถ้าเจ้าเอนเทอร์มันได้ไปแล้วก็จะต้องกลายเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆเลย
ถ้าตามล่าเรนเจอร์คีแห่งตำนานนั่นได้แล้วก็จะต้องไปหาโยโกะจังกับพวกโกริสกิได้ด้วยสินะ
แต่ถึงอย่างนั้น มันอยู่ที่ไหนกันล่ะเราไม่รู้สักหน่อยนี่
โยโกะจังน่ะเราต้องช่วยให้ได้นะ
คนที่ส่งคัมภีร์นี้มาบอกว่าอยากจะเจอทุกคนนะครับ
หา
ทีงั้นเหรอ?